ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox แกะกล่องกล่องใหญ่มาก มาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไร อุ๊ย ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมว่าข้างในเป็นอะไร ไม่มีภาพบอกเลยใช่ไหมอ่อมโป๊ะมาก เอาเป็นว่ามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นของชิ้นแรกเลยสำหรับสินค้าตัวนี้นั่นก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ คือตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะสั่งซื้อมาดีไหมนะคะ ก็คือหาข้อมูลแล้วก็ค้นดูใน Shopee หลากหลายมาก คือมันจะมีทั้งแบบของแบรนด์ที่เป็นอันปลอมก็มีมานะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะคะ บางทีมันจะเป็นร้านแบบใส่รูปการ์ตูนกิ้งก้องอยู่นอกกรุงเทพอะไรเงี้ย พวกนี้ก็จะแปลกๆอยู่เนาะ เราก็เลยเลือกเป็นแบรนด์นี้นะคะ อันนี้คือไม่ได้รับค่าสปอนใดๆนะคะ ยังไงก็ส่งมาสปอนได้นะ เดี๋ยวรีวิวให้ อันนี้เป็นของ simplus นะคะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ รุ่นนี้เช่นเคย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เนาะ ยังไงก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ไปซื้อตามได้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ มาแกะพร้อมๆกันค่ะทุกคน คือกล่องใหญ่จนเราต้องเปิดกล้องแบบเลนส์ ultra wide เลยนะคะ กล้องของ Sony ไม่สามารถที่จะเก็บมุมมุมมองได้กว้างขนาดนี้เนาะ ต้องใช้ iPhone นะ อู้แพ็คมาดีมาก ถึงจะชอบช้อปปิ้งแต่ก็แบบเบื่อการแกะอยู่นะ มันยุ่งยาก มันแพ็คมาดีเกิน ทาดา หูเครื่องใหญ่มาก ข้างบนก็จะเป็นตะแกรงรองนะคะ แล้วก็อันนี้ใบรับประกันปะ หม้อนี้ก็น่าใช้เนาะ เครื่องดูดฝุ่นก็โอเคนะ แต่ว่าตัวจริงเล็กมากเนาะ เคยซื้ออยู่ นี่นะคะ เสียบปลั๊กมาอย่างดี อุ้ย เดี๋ยวขอตัวยกออกก่อนนะ โอ้ย ทุลักทุเลมาก มีโฟมกันกระแทกมาอย่างดี เอากล่องเก็บเลยแล้วกันเนาะ ไม่จำเป็นละ เนี่ย สวยมาก อ้าว เปิดมาเป็นด้านหลัง <laughs> คือใหญ่มาก เครื่องจริงน้องใหญ่มากนะคะ คือไม่ได้อวยนะ น้องใหญ่จริงๆนะคะ ทุกคนดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว S เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวเรามาเปิด อันนี้เปิดยังไงวะ อุ๊ย อย่างดีเลยอ่ะ ดึงออกได้เลย อุ้ย แถมอันนี้ด้วยดีจังเลยค่ะ แล้วก็เป็นตะแกรงแบบนี้ น่าจะเอาไว้ลองนี่แหละ ใส่ใส่ลงไปก่อน มินิมอลมากนะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีกระจกด้วยนะ เนี่ย กระจกที่ไว้ดู อาหารข้างในเนาะ เวลาเราเปิดมันก็จะมีไฟ ที่มันทำความร้อนแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า ไก่ของเราสุกหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันข้างบนกันนะคะ ตัวฟังก์ชันข้างบนนะคะที่เห็นก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ คัพเค้ก พิซซ่า แล้วก็ปลาไก่ สเต็ก อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ สองอันนี้อ่านไม่ออกช่างมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งอุณหภูมิ อันนี้ก็จะเป็นตั้งเวลาเนาะ จริงๆ อันนี้ไม่น่ากดได้มั้งคงจะแบบ ตั้งอุณหภูมิแล้วก็ตั้งเวลาเลยเนาะ แต่อันนี้เขาจะบอก อ๋อ เขาบอกว่า อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายเนี่ย อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ตั้งเวลาไปที่ สิบสี่ นาที แต่ทำไมอันนี้มันดู มันดูกิ๊กก๊อกค่ะ มันโยกได้ แต่เอาเป็นว่ามันสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปตั้งในครัวให้ทุกคนดูกันนะคะ คือไม่มีที่ตั้งแล้ว เคาน์เตอร์ครัวเล็กมาก วันนี้จะลองใช้เลยนะคะ เราจะทอดปีกไก่เลยเนาะ แต่จะตั้งตรงไหนดี เห็นไหมว่า เครื่องครัวของเราจะเป็นสีขาวดำหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ตัวหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็เตาไฟฟ้าของเรานะคะ รวมถึงหม้อหุงข้าวด้วยเนาะ ก็จะเป็นสีขาวเทาแบบ ทุกอย่างมินิมอลครบเซตมาก คือ full option สุดๆไปเลยนะคะ ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีที่ตั้ง เราว่าเราจะตั้งแทนเตาไฟฟ้าดีกว่า แบบนี้ดีไหมคะทุกคน ตรงนี้ก็เหมาะนะ ถอยหลังไปนิดนึง เนี่ย สวยงามมากทุกคน มินิมอลสุดๆ แต่ว่าเครื่องปรุงรกแล้วก็เยอะไปนิดนึง อันนี้ก็จะมีปลั๊กอยู่ข้างล่างนะคะ สายก็เลยมาแบบ ยากนิดนึง ทำไงดี ก่อน อุ้ยข้างในเป็นเหมือนซิลิโคนเลยอะ คิดว่าใส่อย่างนี้แหละค่ะ เนาะ แล้วก็ ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มเนาะ เพราะแถมมาน้อยมาก ให้มากี่แผ่นเองอะ ประมาณหกแผ่นได้ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยสิคะ เสียงเครื่องซักผ้า เดี๋ยวเราไปลองเอาปีกไก่มาทอดเลยดีไหม แล้วเราจะเสียบปลั๊กที่ไหน โอ้ข้างหลังหม้อหุงข้าวมีปลั๊กอยู่ เสียบเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเอาไก่ลงแล้วก็ มาลองทอดดูนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะว่า อ้วนอัวอยากได้มานานแล้วไม่ซื้อสักที นี่นะคะไก่ที่หมักไว้เนาะ หมักไว้นานมาก เอาหนังขึ้นก่อน สี่ชิ้นนะคะ แบบอวบๆอึมๆ ข้าวก็มีพอดีนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่าถ้าอะไรที่มันมีหนัง มันจะอร่อยไก่แล้วตั้งไปที่สองร้อยองศา เวลา ยี่สิบสอง นาทีนะคะ ทำงานแล้วทุกคน เห็นไหมว่าเราจะมองเห็นไก่ข้างในผ่านกระจกตัวนี้เลย ตัวนี้มันสวยมันมินิมอลมากนะคะ ราคาพันกว่าบาทเอง เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าถ้าไก่สุกจะเป็นยังไงเนาะ ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา มาบังคับดูก่อนเนาะ เราอยากเห็นอะ อุ๊ยร้อนมาก อะไรยังไงเดี๋ยวเราพลิกด้านดีกว่าเนาะ นี่นะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ คือมันสุกแล้วนะ เราก็จะกินเลยนะ เราบังคับแบบว่า ปิดก่อนเวลาที่เขาให้มานิดนึง แล้วอีกอย่างคือ มันติดกระดาษแก เราไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะคะ แต่คือมันก็ออกมาน่ากินอยู่ แต่เราก็สามารถที่จะวางลงไปในตะแกรงนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่ามัน น่าจะล้างง่ายกว่า กว่าที่จะมาแกะออกจากกระดาษแบบนี้เห็นไหมคะ ขอตัวไปชิมก่อนนะ นี่นะคะคือหน้าตาอาหารที่เราทำจากหม้อทอดไร้น้ำมันของซิมพัทนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวเราไปชิมไก่ทอดของเราพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ มาชิมไก่ทอดจากหม้อทอดของเรา มันสุกนะ ข้างในมันสุกหมดเลย แต่มันติดกระดาษนั่นแหละค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือว่ากระดาษมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว จริงๆซื้อกระดาษฟอยล์ไว้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปชิมก่อน มันดูจุยซี่มากเลยอะ แต่มันร้อนนะทุกคน หอมมาก หอมน้ำปลามาก เพราะว่าเราหมักด้วยน้ำปลา อืม สุกเนาะ ทอดเองสุกยาก ที่สำคัญทอดเองน้ำมันกระเด็นมาก อืม ร่อนออกจากกระดูกแบบนี้เลยค่ะ อร่อยค่ะ เหมือนทอดในน้ำมันเลยอะ ฉ่ำกว่าทอดในน้ำมันอีกแก คือดีมาก แล้วก็สุขภาพดีด้วย น้ำมันไม่กระเด็นด้วย พอทอดทีต้องใส่น้ำมันท่วมๆ แล้วพอน้ำมันเดือดนะ อื้อหือ กระเด็นไม่ไหว ร้อน อืม อร่อยมาก ประสบความสำเร็จ